ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเก่าแก่กลางเมืองใหญ่ มีภาพวาดโบราณที่ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องจัดแสดงพิเศษ ภาพวาดนี้มีชื่อว่า เงาสุดท้าย เป็นผลงานของศิลปินลึกลับที่ไม่มีใครรู้จัก ภาพวาดนี้ถูกวาดขึ้นในศตวรรษที่ 18 มีเรื่องเล่าขานกันว่า ทุกคนที่เคยเป็นเจ้าของภาพนี้ ต่างเสียชีวิตในลักษณะที่แปลกประหลาด เป็นภาพวาดของผู้หญิงสาวคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่กลางป่ามืด ท่ามกลางแสงจันทร์สลัว เธอมองตรงออกมาที่ผู้ชมด้วยดวงตาที่เหมือนมีชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ภาพวาดนี้แปลกไปก็คือ พื้นหลังของภาพที่เปลี่ยนไปทุกคืน บางคืนป่าดูหนาแน่นขึ้น บางคืนมีเงาร่างคนอื่นแฝงอยู่ และบางคืนหญิงสาวในภาพก็ดูเหมือนจะขยับได้ คืนแรกเมื่อคืนที่ภาพวาดถูกขึ้นจัดมาแสดง เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ ชื่อโทมัส ได้สังเกตเห็นว่า ภาพวาดดูแตกต่างจากเมื่อตอนกลางวัน เขาจึงหยุดยืนมองภาพ นานขึ้นทันใดนั้น เขารู้สึกว่าดวงตาของหญิงสาวในภาพจ้องมองเขาอย่างจับจิตจับใจ และพื้นหลังของภาพก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆ จนเขารู้สึกเหมือนดึงเข้าไปในภาพ เมื่อโทมัสกลับบ้านในคืนนั้น เขาฝันเห็นตัวเองเดินอยู่ในป่ามืด และเห็นหญิงสาวในภาพยืนอยู่ข้างหน้า เธอชี้มือไปทางเขาและพูดว่า คุณคือคนต่อไป เช้าวันต่อมา โทมัสถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องนอน โดยไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปด้วยความหวาดกลัว ในคืนที่สอง แอนนา แอนนาเป็นนักศึกษาศิลปะที่มาชมภาพวาด ในวันต่อมา เขาได้ยืนจ้องมองภาพวาดนานเกินไป เธอสังเกตเห็นภาพวาดนั้นเริ่มเปลี่ยนไป หญิงสาวในภาพช้าๆ หันหลังให้เธอ และพื้นหลังของภาพก็กลายเป็นห้องนอนของเธอเอง เธอเห็นเงาของตัวเองนอนอยู่บนเตียง และมีร่างเงามืดยืนอยู่ข้างเตียง เมื่อแอนนากลับบ้าน เธอรู้สึกว่ามีใครบางคนคอยจับจ้องเธออยู่ตลอดเวลา และในคืนนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบมาจากทุกทิศทางว่า มองฉันสิ มองฉันสิ เช้าวันต่อมา แอนนาถูกพบว่าเสียชีวิตในลักษณะเดียวกับโทมัส โดยมีร่องรอยยิ้มปริศนาอยู่บนใบหน้า ในคืนที่สามเดวิด นักสะสมศิลปินที่ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับภาพวาดนี้ ต้องการพิสูจน์ด้วยตัวเอง เขาใช้เวลาทั้งคืนในห้องจัดแสดง จ้องมองภาพวาดอย่างไม่ละสายตา ทันใดนั้น เขารู้สึกว่าภาพวาดดูเหมือนมีชีวิต หญิงสาวในภาพเริ่มขยับปากและพูดกับเขาว่า คุณจะหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว เดวิดพยายามเดินออกจากห้อง แต่ประตูก็ถูกปิดตาย เขามองกลับไปที่ภาพวาดและเห็นว่า ภาพวาดนั้นเปลี่ยนเป็นภาพของเขาเอง ที่กำลังยืนอยู่กลางป่ามืด และมีร่างเงามืด ค่อยๆ เข้าใกล้เขาจากด้านหลัง วันต่อมาเดวิดถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องจัดแสดง โดยมีภาพวาดวางอยู่ข้างๆศพ และภาพวาดนั้นก็เปลี่ยนเป็นภาพของเดวิดที่กำลังถูกเงามืดจับตัว และในคืนสุดท้าย พิพิธภัณฑ์ตัดสินใจปิดห้องจัดแสดงภาพวาดนี้ และเก็บมันไว้ในห้องใต้ดิน แต่ทุกคืนเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัย ก็ยังได้ยินเสียงกระซิบและเสียงเดินมาจากห้องนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ภาพวาดได้หายไปโดยไม่มีร่องรอย และไม่เคยมีใครพบเห็นอีกเลย แต่เรื่องเล่าก็ยังคงอยู่ ใครก็ตามที่ได้เห็นภาพวาดนี้จะเห็นเงาสุดท้ายของตัวเอง และจะไม่มีทางหนีพ้นชะตากรรมที่รออยู่ได้